สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ก็ส่งท้ายเคอร์ฟิวกันนะครับ นับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปแล้วก็ใช้ชีวิตกันได้อย่างปกติ มากขึ้นนะครับ ไปไหนก็ได้ นะครับ แต่ก็ต้องขอให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยกัน นะครับ ปฏิบัติตามที่แพทย์สั่ง ระมัดระวังตัวป้องกันตัวเองนะครับ เห็นแก่ตัวสักหน่อย ดูแลตัวเอง ป้องกันตัวเองนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วเราก็มาปรบมือส่งกำลังใจกันนะครับ ขอส่งกำลังใจให้กับคุณหมอคุณพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์นะครับ และเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับกับการที่เราฝ่าฟันวิกฤต covid-19 ผ่านไปด้วยดีนะครับ แต่ไว้ข้างหน้าเราก็ยังต้อง ป้องกันตัวเองกันอยู่นะครับ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บก็ยังอยู่กับเรานะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับสวัสดีครับ